หน้า 4 รู้จัก D ตัวพิมพ์ใหญ่ อ่านแล้วระบายสี D dog สุนัข ระบายสีตัวอักษร และระบายสีภาพ dog สุนัข คัดตามรอยประ เด็กๆลากนิ้วตามให้คล่องก่อนลงมือคัดนะคะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 แบบนี้ค่ะ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เขียนวงกลมล้อมรอบ D อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เอง ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ